เอาละครับ Path of Titans วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า deinosuchus สัตว์เลื้อยคลานกินเนื้อดึกดำบรรพ์ตัวใหม่นะครับที่เป็น mod จากเซิร์ฟเวอร์ Divine Beast ตัวนี้ก็เป็นคนละ mod กับตัวที่เราเคยเล่นในคลิปกันก่อนนะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะครับทั้งเรื่องของ skill นะ เรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับเรื่องของขนาดนะตัวนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็มี skill เยอะกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูประวัติของมันนะ ตัวนี้อาศัยในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือเมื่อ 82-70 ล้านปีก่อนที่ทวีปอเมริกาเหนือ มีความยาวได้ถึง 12 เมตรนะครับและก็หนักได้ถึง 8 ตันนะ ก็เป็นนักล่าขนาดใหญ่ในยุคของมันเลย แล้วก็ชื่อ deinosuchus ของมันเนี่ยก็แปลว่าจระเข้ที่น่าสะพรึงกลัวนะฮะ หรือว่าจระเข้สุดสยองก็ได้ ต่อมาเพศครับอันนี้ก็เป็นเพศผู้นะ และก็เพศเมียนะครับก็จะมีความแตกต่างกันแค่สีเท่านั้น ในส่วน subspecies ครับก็จะมี hatcheri อันนี้หมุนตัวดีขึ้น 5% นะหมุนตัวอยู่กับที่หรือว่า alternate หมุนตัวดีขึ้น 5% แล้วก็ stamina บวก 5% นะครับ แล้วก็จะเป็น trimeri นะครับ อันนี้จะเพิ่มเกราะ 3% แล้วก็เพิ่มโจมตี 3% นะ แล้วก็จะเป็น riograndensis นะครับก็จะเป็นเพิ่มการเดินบนบกไวขึ้น 4% แล้วก็เพิ่ม stamina 6% นะครับ แล้วก็ rugosus อันนี้จะเพิ่มความไวในน้ำ 5% แล้วก็เพิ่มการโจมตีในน้ำ 5% ด้วยนะครับ ออกก็แยกสายน้ำสายบก แล้วก็ต่อมาเป็น Mississippiensis อันนี้จะเพิ่มเกราะ 8% นะครับแล้วก็ลบ speed หรือว่าความไวลง 4% นะ แล้วก็ Pilasaurus อันนี้จะเพิ่มโจมตี 5% นะครับเพิ่ม 10% BB น่าจะหมายถึง bone break นะฮะหรือว่ากระดูกหัก 10% แล้วก็ลบ speed ความไว 5% นะ แล้วก็ Stomatosuchus อันนี้ก็เพิ่มการหมุนตัว 20% นะครับแล้วก็เพิ่ม stamina 20% ลบการยกเหยื่อนะครับลง 15% แล้วก็ลบ Attack ลง 15% ด้วย แล้วก็ลบอัตราการกัดกระดูกหักลง 40% นะครับ ก็มีเท่านี้สำหรับ subspecies นะ แต่ละตัวก็จะมีหน้าตาและจุดเด่นความสามารถต่างกันนะครับ และแต่ความชอบนะ อันนี้ปากโคตรแหลม ซีเรโอซูคัส มาฟังเสียงร้องนะครับ เสียงร้องประกาศ แสดงความรัก เสียงขู่ เสียงเตือน เป็นมิตร และอันนี้ผมไม่ทราบ เหมือนสะบัดตัว อันนี้ไม่ทราบ เหมือนดมกลิ่นนะ แล้วก็อันนี้ เหมือนเสียงครางนะ อันนี้ คล้ายเสียงเมื่อกี้แต่ว่าสั้นกว่า แล้วก็เพิ่มเพื่อน ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เข้าไปรีวิวในแมปกันนะ และนี่คือหน้าตาของเจ้าไดโนซูคัสนะ แบบชัดๆนะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากฮะ รายละเอียดของผิวหนังโคตรดีอ่ะ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เหมือนจระเข้จริงๆเลย แล้วก็ในปากนะฮะ สมจริงมาก ฟันเหลืองด้วยฮะ คล้ายๆไทเกอร์เลย น้องชายผมเอง รูปร่างก็ตัวใหญ่ใช้ได้ฮะ ดูล่ำสันมาก ดูแข็งแกร่ง มาดูท่าเดินนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าเดินปกตินะ ก็จะค่อยๆลุกแล้วก็เดินแบบช้าๆนะ ก่อนเดินมันจะแบบนอนลงไปก่อนค่อยๆดันตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็เดินนะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ เนี่ยมันจะลุกขึ้นช้าๆนะแบบสโลว์แล้วก็ค่อยๆเดิน คือน้ำหนักมันเยอะฮะต้องเข้าใจ แล้วก็ท่าเดินช้านะครับ ก็จะคลานลงไปนะ อันนี้มีท่าเดินเปลี่ยนแปลงนะ เห็นได้ชัดเลย เดินช้าเดินไว อันนี้เป็นการนอนเลยอะ แล้วก็ท่าวิ่งนะ โอ้โห กว่าจะวิ่งได้นะ กดประมาณ1วิกว่า มันถึงจะวิ่งนะ ค่อยๆออกตัวนะ แล้วก็ stamina ลดไวมากๆ ไม่ค่อยเหมาะกับการอยู่บนบกนะ นอกจากจะเล่นพวกตัวเดินไวบนบกนะ แล้วก็ท่านั่งนะครับ ก็จะนอนลงไปอ้าปากเหมือนจระเข้ธรรมดาเลย แล้วก็ท่านอนนะครับ เหมือนตัวนี้มันจะแบบหุบปากไม่สนิทอ่ะ ต้องอ้าปากตลอดเวลา โหรายละเอียดในปากโคตรสยองอ่ะ แล้วฟันแบบโคตรเท่อะ น่ากลัวมาก มาดู skin นะครับ อันนี้ก็เป็น skin default นะ ต่อมาเป็นเมริกันนะ อันนี้โคตรสวยอ่ะ น่ากลัวมาก แล้วก็แกรนิตนะครับ อันนี้ก็สวยนะ แล้วก็อันนี้เป็นมูซานะครับ ก็เท่ใช้ได้อะ แล้วก็ Blood Stripe อันนี้ก็เท่นะ ดูนะครับ ไม่เท่าไหร่ Forestal อันนี้ก็ใช้ได้ Piebald อันนี้ก็สวยนะ Muddy นะ Squid Tabby ก็ใช้ได้ฮะ Prover อันนี้ก็สวยนะ Albino สีเผือก Melanistic สีดำนะครับ แล้วก็ The Elder นะ อันนี้โคตรเท่เลย สวยมาก แล้วก็ต่อมานะครับ มาดูที่ความสามารถของมันนะ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ ก็จะมีท่า Clamp เป็นท่าง้างงับนะครับ ที่เราสามารถงับเหยื่อได้จนกว่า stamina ของเราจะหมดนะ แล้วก็ Chattering Snap นะครับ อันนี้เป็นท่าง้างกัดนะ ยิ่งง้างนานยิ่งแรงและมีโอกาสกระดูกหักด้วย แล้วก็ท่า Bite นะครับ อันนี้เป็นท่ากัดธรรมดาทำ damage ปานกลาง แล้วก็ Shell Crusher นะครับ อันนี้จะสร้างความเสียหายเล็กน้อย โดยไม่สนใจเกราะและก็น้ำหนักของเป้าหมายนะครับ จะสร้างความเสียหายมากขึ้นถ้าหากว่าเราเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มีเกราะหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กกว่านะ ก็ประมาณว่ากัดเจาะเกราะนั่นแหละ แล้วก็ Sense Nictitating Membrane นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถมองในน้ำชัดขึ้นนะ Drench Blows อันนี้ก็ทำให้เราเพิ่มพลังโจมตี 10% เมื่อศัตรูตัวเปียก แล้วก็ Crepuscular นะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีกับเรา 15% นะ แล้วก็จะเพิ่มอัตราการออกตัวเร็วขึ้นนะครับ ในระหว่างช่วงหัวค่ำและก็ช่วงรุ่งเช้า แล้วก็ขาหน้านะครับ อันนี้หมุนตัวกัด 90 องศานะ damage ปานกลาง อันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นทางซ้ายนะ Metabolism นะครับ Terror Croc Diet อันนี้สามารถกินเนื้อได้ กินปลาได้ กินหอยได้ กระดูกได้นะฮะ แต่ว่าจะกินทุกอย่างตลอดเวลา โภชนาการนี้จะทำให้ไดโนซูคัสของเราเนี่ย มีความ alert ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอัตราการออกตัวเวลาวิ่งเนี่ย จะไวขึ้น 50% นะ แล้วก็จะขยายเวลาในการวิ่งเต็มที่ให้กับเรานะครับ และก็ Opportunistic Feeder อันนี้กินเนื้อได้ กินปลาได้ กินหอยได้ กินกระดูกได้นะฮะ แล้วเราก็สามารถจุอาหารได้มากขึ้นด้วย แต่ว่าเราก็ต้องการมากขึ้นเช่นกันนะ แล้วก็ Fisher ครับ อันนี้สามารถกินเนื้อได้ กินปลาได้ อาหารรสปานกลาง Aestivation นะครับ อันนี้ก็จะกินเนื้อได้ กินกระดูกได้ กินปลาได้ ระบบเผาผลาญของจระเข้จะช้าลงนะครับ แต่ก็แลกกับ stamina แล้วก็ speed นะ หมายถึง stamina จะลดลงแล้วก็ความเร็วจะลดลงนะครับ แต่ก็จะเหมาะกับตัวที่ชอบอยู่ที่เดิมนานๆนะ แบบอยู่นิ่งๆ รอเหยื่ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งควรถอดออกนะ ถ้าหากว่าคุณจะเดินทางนะ แล้วก็ผิวหนังนะครับ Ectothermic Basking High อันนี้จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟู stamina 30% นะครับ ในระหว่างช่วงกลางวันนะ เวลาที่เราพักผ่อนนั่งหรือนอนนะครับ แล้วก็ Resilient Scale อันนี้จะเพิ่มอัตราการฟื้นรักษา bleed นะครับ แล้วก็พิษ 30% ขานะครับ Lunge อันนี้พุ่งไปข้างหน้านะครับ จะโจมตีสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าสามารถใช้ได้แค่ในน้ำ Ambush อันนี้เป็นการพุ่งขึ้นฝั่งนะ แล้วก็สามารถงับเหยื่อที่มีขนาดพอดีปากของเราได้ฮะ แต่ว่าสามารถใช้ได้แค่ในน้ำเท่านั้นนะ อ๋อ แสดงว่าตัวนี้มีท่าโจมตีแบบงับเหยื่อ2ท่านะครับ ท่าหนึ่งจะเป็นการงับเหยื่อบนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ อีกท่าจะเป็นท่านี้คืองับแค่เป็นการพุ่งขึ้นไปจากน้ำนะ ขาหลังนะครับ อันนี้เป็นการงับ 180 องศานะ ทางด้านขวา แล้วก็ดีทางซ้ายครับ ทำ damage ปานกลางทั้งคู่ หางนะครับ Tail Attack อันนี้เป็นการฟาดหางทำ damage ต่ำนะครับ แล้วก็สามารถผลักศัตรูได้ แล้วก็ Death Roll นะครับ อันนี้สามารถ ที่จะงับเหยื่อนะครับ แล้วก็หมุนได้นะ ซึ่งจะทำให้เหยื่อเสียออกซิเจนนะ สามารถใช้ได้แค่ในน้ำแล้วก็ตอนที่เรางับเหยื่ออยู่นะ โอ้ท่านี้น่าจะเท่มากฮะ คล้ายๆ Animalia เลย โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ skill ก่อนนะแป๊บหนึ่ง แล้วเราจะมาลองกัน โอเค มาลองท่าต่างๆนะฮะ ท่าโคตรเยอะ เยอะมาก นึกว่าพวก sauropod เริ่มจากท่ากัดนะฮะ ท่า bite recharge 1วิ กัดค่อนข้างไวนะ แล้วก็ท่าง้างกัด ยิ่งง้างนานยิ่งแรงนะฮะ มีโอกาสกระดูกหักด้วย แบบทีเร็กเมื่อก่อนเลย แบบนี้นี่แบบโหดมากนะ ถ้าเกิดว่าโดนกัดกระดูกหักนี่คือจบอะซวยมาก โคตรน่ากลัว ท่านี้ก็ recharge 3วิ แล้วก็กัดทางขวาครับ 90 องศา Recharge 3 วิเช่นกันนะ และก็เหมือนว่ามันจะเชื่อมกับท่ากัดทางซ้ายนะที่ recharge ด้วยกันหมดนะกัด180องศาก็ recharge พร้อมกันนะ คือใช้ได้ท่าเดียวอะ ฟาดหางนะฮะ ก็ดูมีเรี่ยวแรงนะไม่เหมือนกับจระเข้ซาโคซูคัสหรือว่าหูเตี้ย แล้วก็ถ้ากัด180องศาครับ อันนี้ทางขวานะ กลับตัวกัดเลยอะ recharge 3 วินะ แล้วก็ทางซ้ายนะ คือถ้ากัดแบบนี้มันเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะ แล้วก็โคตรเปลือง stamina ผมว่าถ้าจะใช้นี่ควรใช้เวลาจำเป็นเท่านั้นนะแบบศัตรูเข้าข้างหลังเราหมุนตัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ควรกลับตัวไปกัดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับการเล่นสายซุ่มซะมากกว่านะผมว่าวิ่งตามใครไม่ทันแน่ฮะ ซุ่มรอกัดให้มันขาหักไม่ก็ซุ่มรอจับมาลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่า ถึงเอาตัวที่แบบ เดินไวบนบกอะไรอย่างเงี้ยมาผมว่าก็ช่วยไม่ได้เยอะ มันก็ช้าอยู่ดีนะครับเมื่อเทียบกับพวกสัตว์อื่นๆนะ เวลานอนก็ stamina รีช้านิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ช้ามากเท่าไหร่ แล้วก็เห็นไหมเราใส่ buff นะครับที่จะช่วยรี stamina ในช่วงกลางวันมานะมันจะมีไอคอนเป็นรูปเกราะขึ้นมาสีเหลืองอะข้างบนอะ โอเคเดี๋ยวมาดูการว่ายน้ำนะครับของเจ้าไดโนซูคัส นี่คือการว่ายน้ำของมันนะก็จะประมาณนี้ ผมว่าตัวเก่า mod อีก mod หนึ่งนะเขาทำการว่ายน้ำดีกว่านะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ฮะ ก็ไม่ได้แย่อะไร อันนี้ผมใส่ ability Nictitating Membrane เข้ามานะครับ มันทำให้เรามองในน้ำชัดขึ้นเคลียร์ขึ้นนะ อันเดิมก็ชัดแหละแต่อันนี้จะแบบ 4K อันนี้ก็เป็นท่าว่ายน้ำนิ่งๆของเขานะครับ ค่อนข้างดูดีอะ มาดูท่าว่ายน้ำไวสิ จะไวแค่ไหน ออกตัวโคตรช้าเลย แต่ว่าเหมือน stamina จะลดช้าลงเหมือนกันนะครับ ลดช้าลงมากกว่าบนบกนะ เวลา sprint แล้วก็เดี๋ยวมาลองท่านี้สิ ท่าพุ่งชนนะครับ เป็นการพุ่งกัดสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าชนใครนี่เจ็บหมดเลย ซึ่งเป็นการพุ่งเหมือนจะสั้นมากๆเลยอะ recharge 10 วินะ ค่อนข้างนานนะ แต่น่าจะแรง อีกทีสิ ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะ แต่ว่าก็จะสูญเสีย stamina นะ เดี๋ยวขึ้นมาพักเปลี่ยน skill แป๊บหนึ่งนะฮะ ทดลอง skill ที่ยังไม่ได้ใช้ มาลองท่างับคาบเลยครับ recharge 2 วินะ ก็เป็นการจับเหยื่อไม่มี damage นะครับ ก็จะสามารถจับเหยื่อได้จนกว่าจะหมดแรงหมด stamina นะ แล้วก็ต่อมา Shell Crusher นะครับ เป็นการกัดเจาะเกราะนะ เหมาะกับการกัดเหยื่อที่มีเกราะหรือว่าเหยื่อตัวเล็กกว่า recharge นานมากกี่วิว่าลืมดู 15 วินาทีนะฮะ โคตรนานนะ แต่ถ้าใช้ให้มันโดนเนี่ยน่าจะสำคัญมาก แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองท่าพุ่งนะครับ พุ่งขึ้นไปงับเหยื่อ จะเป็นยังไง โอ้โห recharge 35 วิ โคตรนานอะแต่ว่าน่าจะงับเหยื่อได้เลยนะ ผมว่าอาจจะไม่เสีย stamina หรือว่าอาจจะเสียนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ต้องไปลองงับเหยื่อกันดูในเซิร์ฟอะเฮ้ยนี่น่ารัก <laughs> จระเข้ถอยหลัง ตืดตืดตืดเอาละเราจะมาลองท่าพุ่งกันนะครับ มันพุ่งได้ไม่ไกลมากอะนี่ฮะ พุ่งได้สั้นๆนะ แล้วก็ recharge นานมาก แต่ว่าไม่เสีย stamina นะ แต่อีกท่าจะเสียนะครับ ท่างับอีกท่า แล้วก็ท่า death roll ครับ อันนี้ผมไม่สามารถใช้ให้ดูได้นะ คือมันต้องมีเหยื่อในปากถึงจะหมุนตัวให้ดูได้ฮะ ไม่สามารถใช้ท่า death roll ได้ฮะ งั้นแสดงว่าเราต้องไปฟาร์มให้โตในเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ไปหาผู้โชคร้ายนะฮะ แล้วก็มาทดลอง death roll กันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Somehow we'll never change. The night was our prime time. Sing it louder, sing it louder.